สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อ ยามเช้าๆพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้น มื้อนี้คือเก่าพี่น้องนายฮ้อยแพง เลี้ยงงัว เนี่ย มาแต่ไส ไปไสไปนำพี่น้อง แน่ๆๆงัวสีส้น ปล่อยงัวคือเก่าพี่น้องยามเช้า สบายดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อ เบิดสุขุสุคนพี่น้อง บุญหลาย น้องบุญหลาย ปล่อยเลี้ยงพี่น้อง ปล่อยงัวคือเก่าพี่น้อง ยามเช้าๆอยู่กับเหมียว ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหมอกลงพี่น้อง หมอกลงแหง เลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้อง ปล่อยปล่อยเลี้ยง เขากะคนกะแล้วเริ่มอันน่ะ แล้วสิเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มสิสบายเลยแหละบ่แพงก็เริ่มสิได้ปล่อยงัวเนาะเพราะว่าคน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ แล้วเบิดแล้ว ก็ปล่อยได้พี่น้อง บรรยากาศ ดีขนาดพี่น้อง ตะเวนขึ้น ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง งานประจำของหมอแพงพี่น้อง แต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยัง เลี้ยงงัวเลี้ยงงัว ปล่อยได้พี่น้องปล่อยปล่อยได้แหละแต่ว่า ยังอันนั้นบ่คักเนาะยังผูกอยู่ บืนขึ้นมาบืนขึ้นมา เบิ่งแหน่พี่น้อง ความดื้อ บ่แพงก็สิผูกไว้แต่แต่ แม่มันเนาะพี่น้องเนาะ มาเลี้ยงงัวนำบ่ ไปใส่ไปนำได้พี่น้องอันนี้ ดื้อขนาดเลยบุญหลายนี่ <laughs> หมู่บ่าวแพงพี่น้องหมู่อยู่บ้าน ผูกตั้งแต่หัวหน้านะพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นผูกไว้ น้องลูกๆเพิ่นปล่อยพี่น้องลูกๆหลานๆปล่อย หากินหญ้า กินนม บุญหลายกินนม หูพี่น้องเอ้ยเกิดมากับบ่ดื้อเลย แม่นี่ห่วงลูกขนาดเลยเขาใกล้บ่ได้ บรรยากาศดีดีพี่น้องยามมื้อเช้านี่ หมอกลง อากาศก็เริ่มสิร้อนแล้วพี่น้อง เพราะว่า ผ่านฤดูหนาวมาแล้วเนาะ เพิ่นก็สิ ไล่ไปผูกไว้พี่น้องผูกแม่ใหญ่ไว้แล้วก็ ตัวปล่อยก็ปล่อยตัวผูกก็ผูกเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ยังบ่แล้วก็หลายคนอยู่พี่น้องฝั่งนี้เพิ่นยังบ่แล้ว บรรยากาศยามเช้าๆ กินอีก เฮียนแบบงัวบ่ เฮียนแบบงัวแล้วนี่นะ เหมียว ไปใส่กับไปนำพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเขาเอามาถิ่มนะพี่น้องบ่แพงเก็บมาเลี้ยงไว้ แต่ว่าก็ว่า คูณขนาดได้พี่น้องเอ้ย หาหนูมาให้บ่แพงคู่มือคู่มือ เพิ่นเอา มาปล่อยไว้บ่แพงเก็บได้ก็เลย เอามาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยสงสาร เขามาถิ่มตากพ้นไว้ บ่แพงก็เลยเก็บมาเลี้ยง แจ้งจางป่างพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งหมอลำเรื่อง แจ้งจางป่างเลย สาวเขานี่ ม่วนน้ำอัน หมอลำเรื่องแห้งพี่น้องเกี่ยวเข่าเบากับตัน หาวแห้งพี่น้อง หาวแห้งจนผะอืดผะอม ไปไปพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆอากาศเย็นสบาย สบายดีเด้อ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งมาชมส่องบ่าวแพง ไปเลยพี่น้อง ลุบลิบลุบลิบลุบลิบ บ่าวแพงกะ เอาควายออกไปพูนแล้วพี่น้อง ออกไปทงพูนแล้วเนาะยายอ้วนเพิ่นมาเอาไป ตัวนี้ก็ มอบให้เป็นหน้าที่ของบ่าวแพงพี่น้องงัวนี่ อันนี้เพิ่นก็ใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยวไหลขึ้นไปพุ่นพี่น้อง สิไปพาพรเขาเพิ่น สบายอย่างหนึ่งพี่น้องเลี้ยงงัวนี่เพราะว่าหน้าแล้งนี่ปล่อยแล้วก็ สิมาเฮือนเองพี่น้องบ่ได้ยากไปนำแต่ว่าควายบ่แพงนี่ปล่อยบ่ได้ปล่อยแล้วเสียโลดพี่น้องหายไปบ่จักมา อันนี้ อยากซนตลอด ห่วงลูกพี่น้องห่วงลูก ห่วงบุญหลาย ขาหนาจักเป็นหยังพี่น้องเอ้ยอยากเคออก สงสัยตก ตอนคลอดตกลงมาพิษถ่าพี่น้อง ขาอยากเซขางหนึ่ง ผักขะแยง ดื้อ ไปพี่น้อง หากินเนี่ยเหมาะๆแม่ๆ <laughs> มามา นี่ หูพี่น้องเอ้ย หูจักความ นี่แหละพี่น้องเอางัวเป็นหมู่ เอางัวเอาแมวเป็นหมู่พี่น้องบ่าวแพงนี่ <laughs> บ่ได้ไปไสเลยพี่น้องว่าสิแก่พุ่นออก ไปให้ยายอ้วนยังบ่ได้แก่เลยพี่น้องมื้อนี้ ยายอ้วนขุดนานผัก เตรียมปลูกผักแล้วพี่น้อง ของแม่น้องลิงปลูกเต็มแล้วพี่น้อง ของบ่าวแพงยังบ่ได้ปลูกเลยปีนี้ โอ้อยู่ผู้เดียวพี่น้องยากหลายอย่างเนาะ แดดแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วพี่น้อง น้องบุญหลาย เจ้าบุญหลายมาแล้วมาแล้ว รู้จักความเลยพี่น้อง <laughs> แท้ฮะก็เกิดหนึ่ง เห็นบ่าวแพงอะไรอย่างมาหาโลดพี่น้อง ฮะก็เกิด ผูกกะผูกไว้ตัวเดียวกับบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย กินเลาะไปเลาะมาอยู่ตามไหนานี่แหละ จอมขี้ดื้อ บุญหลาย เจ้าบุญหลาย ขาอยากเป๊ะๆพี่น้องเอ้ยจักเป็นอะไร ขาอยากเป๊ะๆหน่อยหนึ่งขานี่พี่น้องนี่ ขาขางนี่อยากเป๊ะ นี่ ขาขางนี่อยากเป๊ะหน่อยหนึ่ง จักเป็นอย่างเป็นมาแต่เกิดนะพี่น้อง บ่แพงอยู่เลี้ยงงัวปีนี้มันแต่ตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้ตัวแม่เลย มันแต่ตัวผู้น้องแตงอยู่ได้แต่ตัวแม่ บ่แพงอยู่ได้แต่ตัวผู้ แหละพี่น้อง หมู่บ่แพง อืมแน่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 อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง อยู่ตามให้นางให้หน้านี่แหละพี่น้อง มาหยอกมักหยอกได้พี่น้องเอ้ย เก้าหายแล้วก็นอน มักหยอก บุญหลายกับมักหยอกคือกัน อืม บ่ได้ไปใช้พี่น้องเห็นบ่าวแพงมานี่ย่างมาหาโลด ตอนนั้นใกล้บ่ค่อยได้พี่น้องนั่นนะขี้ดื้อนะ สีแหพี่น้องตอนนั้นนะขี้แห จับบ่ได้เลย อันนี้คือเป็นมาตั้งแต่เกิดพี่น้องอันนี้นะ เป็นมาตั้งแต่เกิดเนาะหูตั้งแต่เกิดตัวสิหูนะ เกิดมาแล้วยามเห็นคนแล้วย่างมาหาคนโลดพี่น้องถ้าโต บ่หูนี่ จับก็บ่ได้แต่ยังน้อยก็พี่น้องเต้นโดเต้นดงบ่ให้จับอันนี้คือ ย่างมาหาคนเองเลย หนึ่งสองสาม สามเอ้ยน้องพี่น้อง สามเอ้ยน้อง เบิ่ง เสือกคือหัดคอแท้ อืม อืม <laughs> บุญหลาย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายทางประเทศไทยเนาะ ไอ้ผู้ตั้งชื่อให้ เจ้าบุญหลาย <laughs> อืม ดื้อหลายดื้อหลาย อันนี้สิแกล้งแต่น้องพี่น้องนี่ถ้าแกล้งแต่น้องนี่เพื่อบ่ได้โคมน้องปั๊บรถแกล้งตลอด น้องน้อยๆหนึ่งแต่มาแกล้ง โอ้ยเจ็บเด้เจ็บเด้เจ็บเด้อย่าซนอย่าซนอย่าซนเจ็บเด้ อืม รู้จักความเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องห่วงลูกห่วงลูกมาแล้ว ใกล้ลูกเพิ่นบ่ได้ ใกล้ลูกเพิ่นบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยซนอย่างเดียวน่ะแกล้งน้องอีกแล้ว ซนอย่างเดียวนี่ใกล้ลูกเพิ่นบ่ได้บ่ให้ไผใกล้ ไปใกล้คือซนพี่น้องอันนี้ หวงโพดหวงโพอยู่สิได้กะแล่นมาหา จอมดื้อ จับบ่ได้พี่น้องนี่นะ ตั้งแต่น้อยเนาะอันนี้นะเกิดมาแล้วก็คือเล่นบ่เล่นน้ำข้นพี่น้องจับก็มีแต่แล่นนี่จับบ่ได้แห อันนี้คือเกิดมานี่ย่างมาหาคนเองเลยพี่น้อง ตัวสิฮู้ก็คือฮู้ตั้งแต่น้อยๆเลย ตัวสิแหก็แหเลย นี่จับก็บ่ได้ขี้ดื้อดิพี่น้อง ดื้อแกล้งแต่น้อง อืม ว่าที่บองเลี้ยงก็กว้างออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย คนก็เริ่มแล้วเขาเบิดแล้วจักหน่อยก็ได้ปล่อยถาวรพี่น้อง เลี้ยงงัวก็คือสบายอย่างหนึ่งพี่น้องบ่แพงยามแล้งนี่ปล่อยไปก็มาเฮือนเองเนาะบ่ได้เสีย ถ้าเลี้ยงควายเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเสีย ถ้าปล่อยไปนี่เพิ่แป๊บเดียวหายแหละหาสองมื้อสามมื้อ คือพี่น้องเห็นตั้งแต่ปีก่อนๆที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงบ่าวแสงน้องแตง หาแต่ควาย เสียตลอดปล่อยไปเสียตลอดยายอ้วนเพอแป๊บเดียวเสียน้ำบาดนี้ ไปเห็นแบบไปเห็นอยู่ไกลๆพู้น ไปเลยเลย มักหยอกพี่น้องเอ้ย มักหยอกมักเล่นน้ำคน ตัวนี้เกิดมาพี่น้องบ่แพงกับแปลก มีอันนั้นในเอิกเลยเนาะ ขนเป็นขนแล้วก็เป็นอันน่ะ นี่ มีเลยตั้งแต่เกิดเลย ขนขนในอกหลาย แหมหากินหญ้าอยู่พู้นพี่น้อง ดื้อดื้อดื้ออย่าดื้ออย่าคบเด้อพี่น้องอย่ากัดบ่าวแพงนะอันนี้นะ บ่ได้แม่นหยังนะอย่ากัดอย่าคบอย่าเล่นอย่าหยอกให้กว่าหมาน้อย วานนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวซอยกัปตันนะพี่น้อง เกี่ยวแล้วเรียบร้อยเนาะปิด ปิดหน้าบ่าวกัปตันเมื่อวานปิดเกี่ยวเนาะเหลือแต่มัดขนแล้วก็ปั่น ขนเข้าบ้านบัดนี้ บ่ได้ไปใช้แล้วพี่น้องเอ้ยคันเห็นบ่าวแพงลงมามาเผาลูกอยู่นี่ จับก็บ่ได้พี่น้องซนอย่างเดียว <laughs> แพงลูกโพดเห็นว่าก็ได้ ขี้ดื้อนี่บ่ได้สนนำไผนี่ งามเลยพี่น้องงัวตัวนี้ก็งามเนาะ หลังกลมอุยลุยอยู่ เป็นงัวงามงัวแม่ งาม เสียทีแต่ดื้อพี่น้องเอ้ยงัวบ่แพงนี่ดื้อโพด หัวสำนึงเอาบ่อยู่ ไง มาหยอกมาเล่นน้ำคน นี่ก็กินเพื่องกินเต้าเพื่อง หิวน้ำก็ย่างลงไปกินในหนองเลยพี่น้องบางทีก็ไปกินน้ำอยู่อ่าง บ่แพงก็เปิดน้ำไว้ให้อยู่ใน เฮือนเนาะบางทีเพิ่นก็ขึ้นไปกินอยู่พุ่น โอ้ยมักมาหยอกมักมากัดแท้เด้ บุญหลายกินนมนะพี่น้อง เอาพี่น้องมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อนี่แหละพี่น้องชีวิตของนายฮ้อยแพง <laughs> แต่ละมื้อ <laughs> ตามแต่ตกก้นงัวก้นควาย คืนนี้ก็ไปเบิ่งหมอลำพี่น้องโอ้คักขนาด สาวเขานี่หาเอาใส่หมอลำ หมอลำเรื่องพี่น้อง จนสิบ่มีบ่องจอดรถพิลึกพี่น้องเอ้ยจังแม่นคนมักหมอลำเรื่อง <laughs> สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องบาดนี้ แพงก็สิเลี้ยงงัวต่อเนาะปล่อยกินไปแล้วก็ตัวผู้ตัวผู้ก็สิย้ายไป อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ เจ็บเด้เจ็บเด้สบายดีสบายดีดูสบายดีเป็นอยู่บ่สบายดี สบายดี เอฟ ซี บุญหลาย